มาตรา 237 เจ้าหนี้ชอบที่จะร้องขอให้ศาลเพิกถอนได้เสียซึ่งนิติกรรมใดๆ อันลูกหนี้ได้กระทำลง ทั้งรู้อยู่ว่าเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ แต่ความข้อนี้ท่านมิให้ใช้บังคับ ถ้าปรากฏว่าในขณะกระทำนิติกรรมนั้น บุคคลผู้ซึ่งได้ลาภงอกในการนั้นมิได้รู้เท่าถึงข้อความจริง อันเป็นทางให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบนั้นด้วย แต่หากเป็นกรณีการให้โดยเสน่หา เพียงแต่เจ้าหนี้เป็นผู้รู้ฝ่ายเดียว ก็เพียงพอแล้วที่จะขอเพิกถอนได้ วรรคสอง บทบัญญัติดังกล่าวในวรรคก่อนนี้ ท่านมิให้ใช้บังคับแก่กรณีใดที่มิได้มีวัตถุเป็นสิทธิในทรัพย์สิน มาตรา 238 การเพิกถอนดังกล่าวมาในวรรคก่อนนี้ ไม่อาจกระทบกระทั่งถึงสิทธิของบุคคลภายนอกอันได้มาโดยสุจริต ก่อนเริ่มฟ้องคดีเพิกถอน วรรคสอง อนึ่งความที่กล่าวมาในวรรคก่อนนั้น ท่านมิให้ใช้บังคับ ถ้าการได้สิทธินั้นมาโดยการให้โดยเสน่หา มาตรา 239 การเพิกถอนนั้นย่อมได้เป็นประโยชน์แก่เจ้าหนี้หมดทุกคน มาตรา 240 การเรียกร้องเพิกถอนนั้น ท่านห้ามมิให้ฟ้องร้องเมื่อพ้น1 ปี นับแต่เวลาที่เจ้าหนี้ได้รู้ถึงต้นเหตุอันเป็นมูลให้เพิกถอน และหรือเมื่อพ้น10 ปีนับแต่วันที่ได้ทำนิติกรรมนั้น มาตรา 241 ผู้ใดเป็นผู้ครองทรัพย์ของผู้อื่น และมีหนี้อันได้เป็นประโยชน์แก่ตน อันเกี่ยวด้วยทรัพย์ที่ได้ครองไซร้ ท่านว่าผู้นั้นใช้สิทธิยึดหน่วงทรัพย์ได้จนกว่าจะได้ชำระหนี้นั้น ความในข้อนี้ท่านมิให้ใช้บังคับ ถ้าการชำระหนี้นั้นยังไม่ได้ถึงกำหนด วรรคสอง อนึ่งบทบัญญัติดังกล่าวในวรรคก่อนนี้ ท่านมิให้ใช้บังคับ ถ้าการที่เข้าครอบครองนั้นเริ่มมาแต่การอันใดอันหนึ่งซึ่งมิได้ชอบด้วยกฎหมาย